นี่แหละครับคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 141 ฝ่ายแดงรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์นะครับน้ำเงินเพชรชัยเมธสจ.โต้งปราจีนหรือว่าคิมหลวยสันติอุบลนะครับ
เอาละครับยก3นี่เริ่มจะเดินเบียดเดินขยับเข้าหาแลกกันขึ้นแล้วนะครับรุ่งกิจนี้เบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วเตะเจาะยางคืนเหมือนกัน เพชรชัยเมธนี่ก็มีเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดรุ่งกิจเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาถอยตั้งรับอีกแล้วโดนขาเข้าไปจะโดนสะสมหรือเปล่านะครับต้องเบียดต้องปล้ำในแล้วครับรุ่งกิจ
เอามา ล็อกไว้มาเพชรชัยเมธ มาเพชรชัยเมธแข็งแรงนะ โอ้แตกนี่เข็มละ500อันตาซินนะครับขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วย เอาเดินตลอดนะครับเอาโอ้ยฟันไปโอ้ฟันดอกนี้นะครับโดนล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วรุ่งกิจล็อกแล้วนี่แหละครับล็อกเลยล็อกนี่แหม่ล็อกมึงทีมปากตายเลยยังดิ้นไม่เอาซ้ายไปกรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับกรรมการบอกกลางเวทีกลางเวทีนี่ติดเข้าไปตอนนี้ดูครับคู่นี้ ใครชิงเปิดเกมโอ้โหแดงตัดลำตัวน้ำเงินเคลี้ยงศอกมาครับ ดูเน้นช่วงล่างอีกแล้ว <laughs> เหมือนไฟที่แล้วนี่ต้นน้ำเงินโอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับตื่นเต้น
นี่แหละครับเบียดแลกกันแบบนี้เลยครับคู่นี้ดูว่าใครจะแพ้ชนะนี่ก็อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นแหละครับเพราะว่าแลกกันเจ็บๆต่างฝ่ายต่างโดนเริ่มจะเบียดเข้าไปปล้ำในอย่างเดียวแล้วรุ่งกิจนี่ได้ทั้งนอกทั้งในแหละครับในก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เรียกว่าปล่อยตัวออกมานี่รุ่งกิจนี่พยายามจะเบียดปล้ำในเลยนะครับพออยู่นอกนี่โอ้โหไปโดนเตะเจาะยางเยอะเหมือนกันเจ็บๆเอาแล้วครับบิดเข้าไปแล้วก็เทไปเลยนะครับเอายังคงเดินตลอดเพชรชัยเมธนะครับก็จะเน้นช่วงล่างนี่นะครับแล้วก็ไล่แขนแทงสู้เหมือนกันวงในก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาเลยครับตอนนี้วงในนี่ไม่รู้ว่าใครตีใครแล้วครับ
อ้าวแดงรุ่งกิจน้ำมันเพชรชัยเมธ รุ่งกิจยกนี้เข้าแล้ว เพชรชัยเอ้าขวาแล้วนะครับรุ่งกิจแต่ว่ายังคว้าไม่ได้นายล็อกมาติดตัวเกินไปยังตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยก ยังลุ้นกันอยู่นะครับ ฝ่ายแดงรุ่งกิจเดินแล้วน้ำเอ้า มาเพชรชัยเมธเอาขาไปรุ่งกิจต่อยขวาตัดลำตัวเอาฮุกขวามาเพชรชัยเมธ รุ่งกิจเข้าใกล้ต่อยไปนายปล้ำเอาเทกระจาดเอาเพชรชัยเมธอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้มาคู่ขี้ครับมาเขาบอกน้ำเงินเหลื่อมอยู่นิดๆน้ำเงินเหลื่อมอยู่นิดๆแต่ว่าตอนนี้ลุงกิจมาชักเครื่องติดแล้วครับวงในจับได้เสียบไปหนึ่งทีกรรมการพงษ์พัฒน์แกะแยกว่ากันต่อกลางเวทีครับมายิ่งชกยิ่งคึกด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ติดเข้าไปลุงกิจเพชรชัยเมธมานี่ครับขวางป้ายหน้าไว้ป้ายหน้าไว้โอ้โหศอกก็มาครับ
ดูว่าเกมการยกนี่ พลิกไปพลิกมาได้ตลอดนะครับมวยคู่นี้มาถึงตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับรุ่งกิจนี่เดินขยับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับทีมงานนี้บอกให้เดินเบียดให้ติดนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในมาดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเพชรชัยเมธเองนี่ชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับคอยบังคอยโต้อยู่ตลอดมาดูวงในเอาตีได้หรือไม่ได้นะครับก็พยายามจะบิดจะเหลี่ยมตีเหมือนกันแต่โดนกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ
แม่ ไปทางด้านไหน น้ำเงินครับน้ำเงินนะครับเพชรชัยเมธนะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะรุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ไปนะครับคู่เอกวันนี้นะครับนี่แหละครับ